สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมมาเดินอยู่แถวๆหาดพัทยาเหนือนะครับ สำหรับ ชายหาดพัทยาเนี่ยก็มีพัทยาเหนือพัทยากลาง พัทยาใต้แล้วก็ หาดจอมเทียน เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเดินในช่วงบริเวณหาดพัทยานะครับตั้งแต่พัทยาเหนือไปถึงพัทยาใต้ ชายหาดพัทยานะครับก็อยู่ในตัวเมืองพัทยา ซึ่งเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นแบบพิเศษนะครับจะมีอยู่สองที่นะครับก็คือกรุงเทพมหานครกับ เมืองพัทยานะครับ ตั้งอยู่ในเขตอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับที่มีหาดทรายที่สวยงามนะแล้วก็ชายหาดที่สวย และว่าติดอันดับโลกเลยนะครับ ก็จะมีการถ่ายทำภาพยนตร์นะครับ ตลอดมาเลยสำหรับเมืองพัทยาเนี่ยเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติแล้วก็ คนทำหนังนะครับมันจะเป็นหนัง ทำหนังจากเอเชียจากฮอลลีวูดนะครับดาราดังๆเนี่ยก็มาพัทยากันมาถ่ายทำกันเรียกว่าหมดแล้วล่ะ จนมีแผนนะครับเสนอชื่อต่อยูเนสโกนะครับให้เป็นเมืองภาพยนตร์เลยนะเพราะว่าก็มีการถ่ายทำนะครับในปีหนึ่งเนี่ยสามร้อยกว่าเรื่องเลย ก็มาดูบรรยากาศนะครับชายหาดพัทยานะหลังจากที่ผมพาเพื่อนๆไปดูทุ่นนะครับลอยน้ำที่บางแสนนะครับวันนี้เรามากันที่พัทยานะครับ บรรยากาศบ่ายๆตอนนี้นะประมาณบ่ายสามโมงหรือว่าสิบห้านาฬิกานะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการ ไปทะเลเลยนะครับเพราะว่าเริ่มจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะ ทะเลนี่จะเหมาะกับการท่องเที่ยวนะครับ พัทยาเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะนะครับ แล้วก็รายได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมาจากการท่องเที่ยว ก็จะเห็นนะครับมีผู้คนค่อนข้างจะบางตามากนะครับอันนี้จริงๆแล้วคือ วันเสาร์นะครับวันเสาร์นะซึ่งเป็นวันหยุดก็มักจะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับตัวหาดพัทยานี่จะ แทบจะไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลยนะครับมีน้อยมาก เนื่องจากว่าส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ชาวต่างชาตินะครับจะมาที่พัทยาเยอะนะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยจะไปอยู่ตรงแถวหาดจอมเทียน นะครับโดยมากเลยก็อยู่บางแสนจะเยอะที่สุดเลย ก็มีหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมด้วยนะวัฒนธรรมบางทีพาครอบครัวลูกเด็กเล็กแดงมานะครับ เพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยวัฒนธรรมเขาไม่เหมือนเรานะเขาอาจจะใส่เสื้อผ้าที่มันดูไม่ค่อยมิดชิดนะครับ แล้วก็จุดไหนที่มีชาวต่างชาติมากๆเนี่ยนะครับ คนไทยเราบางทีก็กังวลในเรื่องราคาของสินค้านะครับราคาอาหารเนี่ย นะครับกลัวว่าจะแพงเกินไป แล้วจุดที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะเนี่ยคนไทยจะไม่ค่อยเข้านะครับก็จึงทำให้พัทยาเนี่ย ที่มีการต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเลยนะครับ มากกว่าคนไทยนะครับเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชาวต่างชาติเลยจึงทำให้ ในช่วงนี้นะครับไม่มีชาวต่างชาติเข้ามาชายหาดของพัทยาก็เลยเงียบเหงาไปเลย เรือก็จอดกันนิ่งๆนะครับ นิ่งๆนะก็นานๆจะเห็นมีเรือนะครับ ลากเรียกว่าเรือกล้วยนะ ลากไปลากมานะครับแต่ก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่บางตานะครับเห็นได้ชัดเลยว่าบางตามากๆ ตรงนี้จะมีชาวต่างชาติเยอะนะครับเมื่อชาวต่างชาติเข้าไม่ได้ก็เงียบนะครับ ผิดกับตรงบางแสน ซึ่ง จะเป็นที่นิยมของคนไทย เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะครับดูเรื่อยๆนะนะครับดูไปเรื่อยๆ นะครับจาก พัทยาเหนือนะครับ ก็จะไปพัทยากลางแล้วก็พัทยาใต้นะครับ ตอนนี้เขาปรับปรุงนะครับสังเกตว่าหาดจะสวยงามนะมีพื้นที่ ทรายเยอะนะครับ ในบริเวณหาดทรายเนี่ยนะในช่วงทางเท้าอะไรพวกนี้ก็นำสายไฟสายสื่อสารลงดินเป็นจุดแรกเลยนะครับบริเวณหาดพัทยา อันนี้ผมเดินให้ดูนะครับเดินให้ดูทางเดินนะครับ ของ ริมชายหาดนะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นถนน เรียบหาดนะ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เจ้าพ่อเกตงามเมืองพัทยา ตอนนี้ผมมาเดินอยู่ตรงพัทยากลางนะครับ ก็อยู่ช่วงประมาณซอยหกนะ พัทยาซอยหก พัทยาเนี่ยก็จะมีทางเข้าจากถนนสุขุมวิทนะครับถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยก็จะ มาถึงพัทยาพัทยาเหนือก่อนแล้วก็ไปที่ซอยพัทยากลางแล้วก็ไปซอยพัทยาใต้นะครับ ถ้าเลยไปก็จะมีทางเข้าหาดจอมเทียนนะครับก็แบ่งเป็นช่วงๆเพื่อความสะดวกในการ เข้าไปที่หาดนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยนะครับโอ้โหท้องฟ้าแบบนี้นะ นะครับมันจะมีหนาวนิดๆนะครับแต่อากาศตอนนี้ร้อนนะครับอากาศตอนนี้ร้อน เพราะว่าเป็นช่วงบ่ายนะครับยังต้องเย็นๆหน่อยนะเย็นๆก็จะ ร่มรื่นนะครับตอนนี้ร้อนนิดนึง ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงพัทยาใต้นะครับอยู่ใกล้ๆกับถนนคนเดินนะครับผมมองไกลๆมีรูปปั้นอะไรมันนอนอยู่นะครับ เป็นคนหรือเป็นรูปปั้นนะครับเดี๋ยวผมต้องเดิน เป็นชาวต่างชาตินะครับเขามานอนแข็ง นะครับ คือเขามาอาบแดดนะ แล้วเขานิ่งนะครับผมนึกว่าเป็นรูปปั้นนะตอนแรก ก็มีความอดทนมากๆเลยนะในเวลานี้ผมใส่หมวกอยู่ผมยังมีความรู้สึกว่า ตัวผมจะละลายให้ได้เลยนะแต่เขานอนไม่ใส่เสื้อผ้าเอ้ยไม่ใช่เด็กเขานอนมี อาภรณ์เล็กจิ๋วห่อหุ้มร่างกายเท่านั้น อันนี้หมุนให้ดูเลยสามร้อยหกสิบองศานะครับ แล้วผมก็จะมาหยุดตรง ชาวต่างชาติคนนี้ที่นอนนิ่ง นะครับ น้ำทะเลนะครับบรรยากาศหาดทรายสวย เรียกว่าสวยสมเป็นชายหาดนะครับ ที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับหาดพัทยา มองไกลๆตรงนู้นนะครับก็แหลมบาลีไฮนะนะครับอยู่ไกลนู่นเลยนะ นะครับแหลมบาลีไฮก็ไป นั่งเรือไปเกาะล้านได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ทางเดิน นะครับเลียบชายหาดนะ ด้านขวานี่ก็เป็นถนนนะครับ รถตอนนี้นะครับชายหาดก็ ที่ทางเดียวนะครับมาที่ทางเดียวนะ นะครับวิ่งจากทางแถว พัทยาเหนือนะครับต้องวิ่งมาพัทยาใต้นะครับ ก็เป็นแบบวันเวย์ ก็นำบรรยากาศ หาดพัทยานะครับล่าสุดเลยมาฝากกันนะในเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตู้ไฟที่เขามาวางไว้บนพื้น ที่เห็นนั่นก็มีร้านเช่ามอเตอร์ไซค์ นำบรรยากาศ ชายหาดพัทยามาฝากกันนะครับ เป็นชายหาดที่ เป็นที่รู้จักนะครับ ของ นักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้ พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ